ดีครับกับผมนายแพทย์ Kavee Chinsaswat แห่งกวีคลินิกเวชกรรม วันนี้จะเสนอสาระน่ารู้อีกเรื่องก็คือเรื่องประโยชน์ของการคิดบวกนะครับ มีหลายคนบอกให้คิดบวก คิดบวกแปลว่าอะไร สิ่งที่ดีๆที่คิดที่ควรจะกระทำไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ไม่กลั่นแกล้งคนอื่น ไม่เอาเปรียบผู้อื่น ไม่ทำร้ายผู้อื่นนะครับพูดจาไพเราะไม่โกหกขณะคิดบวกก็ทำอย่างมีสติในขณะเดียวกัน ก่อนก็กลับมาช่วยเหลือผู้อื่นนะครับถ้าผู้อื่นเดือดร้อน ความเต็มใจโดยไม่หวังผลนะครับช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเต็มใจไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นคือมีแต่ให้แล้วก็ให้อภัยไม่อาฆาตมาตร้ายอะไรพวกนี้เนี่ยคือคิดบวกถ้าคิดบวกก็จะกระทำสิ่งที่เป็นบวกก็คือมีแต่ได้กับได้ได้อานิสงส์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้สิ่งดีๆก็จะมาสู่เราสิ่งดีๆหรือประโยชน์มีอะไรบ้างจากการคิดบวกนะครับไม่มีข้อเสียอะไรเลยประการแรกทำให้สุขภาพจิตดีทำให้สุขภาพกายดีขึ้นด้วยไปเป็นเงาตามตัวนะครับยิ่งถ้าออกกำลังกายด้วยรับประทานอาหารผักผลไม้ด้วยรวมถึงถั่วงาอะไรพวกนี้ไม่ดื่มสุราไม่สูบบุหรี่ไม่อดนอนก็ยิ่งดีใหญ่นะครับทำให้ภูมิต้านทานดีขึ้นการดูดซึมอาหารของลำไส้ก็ดีขึ้นการขับถ่ายดีขึ้นสมองโลดแล่นนะครับความจำก็ดีขึ้นการไหลเวียนดีขึ้นแข็งแรงมากโอกาสป่วยแทบไม่มีเลยนะครับอายุยืนขึ้นครอบครัวลูกหลานก็ได้อานิสงส์ไปด้วยจากการคิดบวกอีกประการก็คืออยู่ในศีลธรรมนะครับพออยู่ในศีลธรรมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้มีคนนับหน้าถือตานะครับให้เกียรติเพื่อนร่วมงานก็มีความสุขเพราะไม่เอาเปรียบคนอื่นมีแต่ช่วยเหลือคนอื่นนะครับอีกประการก็คือเพื่อนจะมากขึ้นใครๆก็อยากจะคบอีกประการก็ทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตง่ายขึ้นพลังบวกวิ่งเข้ามาหาเราเพราะว่าเราคิดบวกมาตลอดนะครับอีกประการทำให้มีวิสัยทัศน์มองโลกได้กว้างไกลขึ้นไม่ใจแคบคิดว่าปัญหามีทางออกเสมอนะครับแล้วก็เข้าใจผู้อื่นเข้าใจความรู้สึกผู้อื่นเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับความที่นิสัยเป็นผู้ให้ไม่คิดอยากได้ของผู้อื่นเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นหลักนะครับอีกประการก็คือทำให้ใจเย็นมองโลกในแง่ดีเสมอนะครับ แม้จะมีด้านลบแต่ก็พยายามคิดบวกเสมอ ว่าด้านบวกมันมีสิ่งดีๆให้เราเสมอ แล้วก็เกรงใจผู้อื่นทุกเมื่อไม่ว่าจะกระทำกิจกรรมใดๆ เห็นได้ยังประโยชน์มีมากมายมหาศาลนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือสุขภาพแล้วก็สุขภาพกายและใจดีขึ้น แล้วก็เราก็จะได้สิ่งดีๆกลับมาถ้าเราคิดบวก พลังบวกแห่งจักรวาลก็จะมาหาเรา แล้วก็มาสู่เราทำให้เราประสบความสำเร็จได้ง่าย ชีวิตก็ราบรื่นอย่างมีความสุข สาระน่ารู้สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้โปรดติดตามตอนต่อไปได้ สวัสดีครับ